ประกาศเตือนพื้นที่จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อยุธยา ระนอง พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พื้นที่จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกเจ็ด กรมอุตุแจ้งเตือนล่าสุดณช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกเจ็ด ครับ